สวัสดีค่ะพี่น้อง ป้าเดือนมารีวิวแบงก์ให้เบิ่งเด้อพี่น้อง แบงก์ 5 บาท รัชกาลที่ 9 ข้างวงกลมๆ ก็มีพระบรมฉายาลักษณ์อยู่ในอันหม่องวงกลมขาวๆ อันนี้แบงก์ใหม่บ่ผ่านการใช้งานเด้อพี่น้อง อันนี้เจดีย์อยู่จังหวัดนครปฐมเนาะพี่น้องเนาะ อยู่จังหวัดนครปฐม อันป้าเดือนไปเห็นอยู่ในอันนั้นเพิ่นเอิ้นแบงก์โทมัส โทมัสเนาะพี่น้องเนาะ ผลิตแบงก์แรกของอันรัชกาลที่ 9 อันแบงก์แต่ละแบงก์นี่สิมีประวัติอันใส่แบงก์ซุอันซุอันเด้พี่น้อง เพราะว่าเป็นสัญลักษณ์ของประเทศไทยเนาะ อันนี้ก็มีสัญลักษณ์ของอันจังหวัดนครปฐมพี่น้อง เจดีย์นครปฐม อันข้างหลังนี่ก็มีอันพระที่นั่งอนันตสมาคมพี่น้อง อันนี้เลขเพิ่นก็บอกว่า อันนี้เพิ่นก็เขียนตัวหนังสือน้อย บ่ได้อ่านบ่ออกพี่น้องเอ้ย แบงก์ 5 บาท แบงก์ 5 บาท ผลิตออกมาใช้ปี 2501 เนาะพี่น้อง 2501 ขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟทุกกำลังแรงใจเด้อพี่น้อง ทุกการติดตาม ทุกไลค์ทุกแชร์ ป้าเดือนก็เอามารีวิวให้พี่น้องเฮาเบิ่งซื่อๆ ดอก เพราะว่าป้าเดือนนั่นมักสะสมแบงก์ มักสะสมเหรียญเนาะพี่น้องเนาะ แต่ก่อนนี่ป้าเดือนบ่ได้อันมาคิดว่าสิได้เฮ็ดยูทูบ พอมาเฮ็ดยูทูบก็เลยเอามาให้พี่น้องเฮาเบิ่งนำซื่อๆ ดอกพี่น้อง เอามาให้พี่น้องเฮาเบิ่ง รีวิวให้พี่น้องเฮาเบิ่งว่าป้าเดือนสะสมมีแบงก์หยังแหน่ เหรียญหยังแหน่เนาะพี่น้องเนาะ เอามาให้พี่น้องเฮาเบิ่งนำ มารีวิวให้พี่น้องเฮาเบิ่งนำ ติชมได้ตามใจชอบเด้อพี่น้อง ขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟทุกกำลังแรงใจ มาเป็นกำลังแรงใจให้ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ก็ขอบคุณหลายๆ ให้มีแต่ความสุขความเจริญ เฮงๆ ปังๆ รวยๆ เด้อ ผู้ใดมาเบิ่งคลิปป้าเดือนก็ได้ เฮ็ดบ่สมพอได้ก็ให้ได้ เฮ็ดบ่สมพอรวยก็ให้รวย โชคดีมีชัยตลอดไป สุขภาพแข็งแรงสู่คนเทิงครอบครัวเด้อพี่น้องเอ้ย เฮงๆ ปังๆ เด้อ ฝากบ้านป้าดวงสอง ดวงเดือน 49 นำแหน่เด้อพี่น้อง ป้าเดือนเฮ็ดอยู่สามช่อง อีกสองช่องเพิ่งเฮ็ดได้ปีกว่าแล้ว แต่หั้งบ่ทันผ่าน ยังบ่ทันได้สร้างรายได้อยู่พี่น้อง ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ให้นะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟเด้อพี่น้องเอ้ย ติชมได้ตามใจชอบ ป้าเดือนเอาแบงค์มาให้เบิ่ง แบงค์ 5 บาทพี่น้อง แบงค์ 5 บาท อันนี้เขาเอิ้นแบงค์แบบโทมัสเนาะพี่น้องเนาะ แบบโทมัส ป้าเดือนไปเบิ่งแล้วป้าเดือนก็มาเขียนไว้พี่น้อง ชอบสะสมซื่อๆ ดอกพี่น้อง ป้าเดือนก็ได้เลยเอามารีวิวให้พี่น้องเฮาเบิ่งนำ ขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟทุกกำลังแรงใจเด้อ ป้าเดือนก็สิขอจบคลิปไว้ส่ำนี้ ไว้ติดตามคลิปหน้าว่าป้าเดือนสิเอาหยังมารีวิว คลิปนี้ก็ Thank you so much for watching. สวัสดีค่ะ